สวัสดีครับทุกคน นอนยังครับเพิ่งถึงเลยครับทุกคน เราเพิ่งถึงที่บาห์เรนเลยครับ อันนี้เราเพิ่งถึงบาห์เรนกันเลยยังไม่นอนครับยังไม่ได้นอน
อะไรก็ทำไม
บาห์เรนสวยไหม เพิ่งจะเคยมาครับทุกคน หมายถึงว่าเพิ่งจะถึงเลย ใช่ครับถึงแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไร รับประทานใส่ปากท้องกันหน่อยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็ ต่างคนต่างอาบน้ำต่างคนต่างมาทำอะไรกันนะ ไม่ใช่อะ
โอ้
โซบี้โซเบมนะครับเราถึงกันแล้ว ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็น ไงครับบาห์เรนจากที่คุณมาครั้งแรกเป็นการเดินทางครั้งแรก
เป็นการเดินทางที่ควรตัดเสียงจมูกทิ้งได้
<laughs> ทำไมครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องบอกว่าคือเราไม่ทัดกับกลิ่น
อ่า ไม่คุ้นชิน
คนที่เป็นเป็นเอเชียที่เป็นคือเราไปลงอินเดียมาก่อนทุกคน ทีนี้เราก็เลย
เดินทางกี่ชั่วโมง
ตั้งแต่4 โมงถึงกี่โมงวะ
เดินทางประมาณ
ตั้งแต่4 โมงกว่าๆไม่ถ้าที่ไทยตอนนี้ตี
7 ชั่วโมง
4ตี 5แล้ว
ใช่7 ชั่วโมง
ใช่ไหม7 ชั่วโมงนะ7-8 ชั่วโมงประมาณนั้นทุกคน เราแวะมาบอกทุกคนนะครับทุกคนตอนนี้บาห์เรนกี่โมงครับพี่บอล
บาเรนประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืน 24ครับ
ก็ตรางคนตรางมันรอ
<laughs> เฮ้ย
คนดู100 กว่าคน
คนดูเล่าคนเลยเหรอ
แสดงว่า ช่วงที่เขาหลับรอมาที่ 5
น่าจะเป็นช่วงที่ทุกคนนอนแล้วเพราะว่าถ้าเป็นปกติคนก็จะเริ่มเข้ามา
ดูประมาณ 3,400 ล้านคนละ
ซอมเบิงอยู่เด้ออยู่ ใช่ฮะ3,400 ล้านเลยเหรอพี่
40 กว่าล้านคนละปกติ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปิดแล้วก็ เอาไปมาหลับใช้ไม่หมดอ๋อเร็วขอให้เวลา40 นาทีนะ
นี่คืออะไรอ่ะกล่องยาว ประเภทเดียวกันมาเนี่ย มีคนอาหรับขอเข้ามาสวัสดีครับทุกคนทางนี้นอนน้อยแต่นอนโอเคอันนี้คือทุกคนยังไม่นอนกันเหรอครับ เราก็ work hard เหมือนกันทุกคนนะครับเราก็ยัง ไม่นอน เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรรับประทานกันเพราะว่า ท้องเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ครับมีครับ
จากวันนั้น มีคนฟังเพลงนี้ป่ะ อะไรรักแท้ใช่หรือไม่ ได้พบจึงเข้าใจ โดนเปิดสิ มาถึงก็เราก็มาเช็คงานก่อนเลยนะครับเราก็ลองเข้างานแต่แรกเลย ว่าเอ้ยเรามาดูว่างานเนี่ยเป็นไงบ้างวะในเครื่องเราเนี่ย ใช่ไหมครับคุณบอล เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพี่ออฟ พี่ออฟทำดีๆนะไลฟ์สดนะพี่ออฟ พี่ออฟครับไลฟ์สดนะครับ
เนี่ยนะแล้วสื่อสภาพผมตอนนี้คุณไลฟ์สด เดี๋ยวอะไรครับเนี่ย อ๋อเกมมิ่งเนี่ยดีเนี่ย
ซื้อของตั้งนาน
อาบน้ำ
เนี่ยไปออกจากห้องน้ำเลยก่อนเลยดีดีจัด
จริงเหรอ
มันสบายมากเลย
คุณแบบ I love toilet ที่นี่เหรอ
สบายมาก
เอ้า เนี่ยแปรงสีฟัน
คุณใจเย็นไลฟ์สดอยู่
มีพี่มีห้องน้ำเขาเตรียมให้อยู่มันมีครับ
พี่ลืมไว้
ห้องน้ำมีห้องน้ำมี
มีใช่ไหม
พี่จะลืมไว้ที่ไหนวะ ล่าสุด
ไม่ได้เล่นเกมครับผมทำเพลงตัดเพลงอยู่ครับ
เรานอนไหนกัน
ฮะ
เรานอนด้วยกันนะล่าสุด
ก็พี่นอนด้วยกันไง
เรานอนที่ไหนกันนะ
พี่นอนคู่กันสองข้างอ่ะแล้วผมก็นอนคนเดียวข้างเนี้ย
เออเรานอนที่ไหนนะพี่
อะไรวะพี่
เมื่อคืนนี้ลืมหมดนะ
ลืมเมื่อคืนเรานอนที่ไหน
แล้วเมื่อคืนเรานอนไหนวะ
สมองบวม
เออมัน
เดินทาง
เดินทางกันมึนไปหมดแล้วเนี่ยจำไม่ได้
เมื่อคืนเราทำงานที่ไหนวะพี่
งง
เมื่อคืนไม่ได้
ออกมาสารคาม
ทำไมเหมือนมันนานแล้ววะ
เราเต้นที่โรงแรมใช่ไหม
ที่นี่ใช่ไหม
ที่โรงแรม
ที่ไหนเนี่ย
แล้วก็ไป
จริงๆไม่ได้มาสารคามเลยเนาะ
ห้อง ไม่
เหนื่อยไหมเดินทางทั้งวัน
แล้วในห้องบอล
เขาถามว่าเหนื่อยไหมเดินทางทั้งวัน
ที่ห้อง
ทำไม
ชิวครับชิวนี่
ไหนครับขอประวัติหน่อย
โชว์หุ่นนี่ JB Sport
เอดีสปอร์ตแอนด์เกม
JB Sport and Game
มูนาฟี่
ใส่ด้วยแล้วกันยังไม่เหม็น
อะไรเขานะ ไปกันกี่คนมากัน5คนครับ อยากให้
พี่อย่าบัง ลำสุดๆพี่บัว
อยากให้ร่วมชาปนอะไรวะอ๋ออยากได้รูปรวมชาปนกิจอะไรวะ
ลูกชายแล้วพี่บอลไม่อาบน้ำแต่ว่าหลัง มันจะติดปังอยู่ ดูสิ แต่รู้สึก
ลืมหูสิลืมหูสิ โอฮะโอฮะโอ ลืมหูสิแท้
พี่บอลฟิตมากคือมากแค่หน้ากล้องทุกคน
หลังกล้องนี่ครับยมมาก
หลังกล้องคือโอ้ เศร้า
ใช่ไหม อะไรวะ
นี่อยากจะหันกล้องให้ดูจังเลยเนี่ย
อย่า
ไม่พี่ไม่หันเลยดูพี่บอล
ผมไม่รู้อะไรคืออะไร
หันมากรีดเลย
อะไรเนี่ยแอดเหรอ ยี่ห้อแอดเหรอ
แอดยาก แอดเดอร์ วีวันแอดเดอร์
แอดเดอร์คืออะไรพี่
เกมแอดเดอร์ วีวัน แบนแอดเดอร์
วะ
ครับ
นี่เหรอยาแปรงฟันอ่ะ
ใช่
คุณใช้ได้เลย
หายของผม
เอาอีกอันไหนที่เขาบอกมีอยู่
สวัสดีครับทุกคน
ถูกที่ คือไม่ใช้มือสองเลยผม
อ๋อให้พี่นัทได้ครับ
เนี่ย
เอา
บาเลนเริ่มกี่โมง
ผมรู้นี่อะไรมาเนี่ย
บาเลนตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งครับ
ไปแล้ว
แต่ยังไม่ได้นอนจากที่ไทยนะ
ไปแล้ว